เริ่มต้นด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน
อือฮึ
นะครับ ในเดือนตุลาคม
ตุลาคม
2565
มีอะไรมาใหม่ๆไหมหรือว่าเหมือนเดิม
ก็ ยังเหมือนเดิมหลักๆนะครับ
อือฮึอือฮึ
ก็มีหลายรายการที่ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ อ่า
นะครับ รายการที่1นะครับ วงเงินซื้อสินค้านะครับ
ครับ
ที่ร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และวงเงินส่วนหนึ่งก็ใช้ได้กับร้านคนละครึ่งได้ด้วย
ครับ
นะครับ ได้คนละ 400 และ 500 บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับสำหรับซื้อของ
อืม
รายการที่2นะครับ วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ
ครับ
รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขสนะครับ ได้คนละ 500 บาท รายการที่ 3 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ
ครับ
ได้คนละ 100 บาท
อืม
ต่อรอบ 3 เดือน
ครับ
นะครับ ก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ได้ส่วนลดคนละ 100 บาท รายการที่4นะครับ วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ
ครับ
315 บาทนะครับก็ได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม
เงินโอนเข้าบัตรวันที่ 18 ตุลาคม
ครับ
นะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้ แต่ว่าในเดือนกันยายนท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท
ครับ
รายการที่ 5 ก็เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปานะครับ ได้ครัวเรือนละสูงสุดไม่เกิน 100 บาทนะครับ
อืม
ก็คือในเดือนกันยายนท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ 315 บาทนะครับ และท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดไม่เกิน 100 บาท โอนเข้าบัตรในวันที่ 18 ตุลาคมเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ก็กดเป็นเงินสดได้ และรายการที่ 6 นะครับ เป็นวงเงินส่วนลดพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่เข้าร่วมโครงการกับทางปตท.ก็จะได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซปตท.พิเศษอีกคนละ 100 บาท
ครับ
นะครับ
อืม
ในส่วนของเงินพิเศษผู้พิการนะครับ 200 บาทที่โอนให้ทุกวันที่ 22 นะครับ คือเดิมเนี่ยรัฐบาลเขามีการอนุมัติงบประมาณในส่วนนี้จนถึงเดือนกันยายนปี
ครับ
65 แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมเช็คข่าวก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะต่ออายุให้หรือเปล่า
อ
ในเดือนตุลาคืม
ม
65 นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวยังไงต้องรอลุ้นกัน
ครับ
นะครับในวันที่ 22 ตุลาคมว่าเงินเข้าหรือเปล่าสำหรับผู้พิการนะครับ
อืม
ยังไงก็เอาบัตรไปลองเช็คดูได้ที่ตู้ของธนาคารกรุงไทย
ครับ แล้วอย่าง400ถึง500นี่จะได้ถึงสิ้นปีป่ะ
ได้ถึงเดือนตุลาคมนี้
ตุลานี้แค่นั้นอืม
ส่วนจะได้ต่อหรือไม่ยังไงเดี๋ยวต้องรอครม.
ค่อยว่ากัน
อีกครั้งหนึ่งนะแต่ในเบื้องต้นก็คือได้ถึงตุลาคมนี้เงินซื้อของนะ 400 และ
ครับ อ่า
500 บาทนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในเดือนตุลาคม
ครับ
2565 นี้ครับ
ย้ำอีกทีไหมว่า จะถึง19ตุลาเนี่ยรีบไปลงทะเบียนสำหรับใครที่ยัง ลงทะเบียนไม่เรียบร้อย
ครับก็ยังมีเวลาไปลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะ
นะ อืม
ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่
ครับ รุ่นใหม่
นะครับท่านที่ลงทะเบียนแล้วก็รอการประกาศผลรอบแรก
ครับ
การตรวจสอบสถานะครอบครัวของท่านนะครับลงทะเบียนแล้วอย่าเงียบเลยนะรอไปตรวจสอบ
อืม <laughs> เข้าไปดูหน่อยอืม
ว่าจะต้องไปนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรส่วนที่ท่านที่ยังไม่ไปลงทะเบียน
ครับ
คือบางคนอาจจะกังวลสับสนว่าเฮ้จะได้หรือไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมแนะนำนะท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อน
ลงไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาตรวจสอบเองว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านโดยเฉพาะผู้ที่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของหน่วยงานรัฐเนี่ย
อืม อืม ครับ
สามารถลงทะเบียนได้นะครับ
อืม
ท่านมีสิทธินะแต่ว่าข้อกำหนดก็คือท่านต้องมีรายได้นะครับทั้งปีไม่เกิน
อ๋อ
100,000 บาท ในรอบปีปฏิทิน
ครอบครัว ใช่ไหมรวมนับรวมครอบครัวด้วยป่ะ
ส่วนตัวก่อนส่วนบุคคลก่อน
ส่วนตัวก่อนอ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคนที่เป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐพนักงานหน่วยงานรัฐหมดสิทธิ์เลยนะ
อือฮึ
ไม่ใช่นะฮะ ถ้าท่านมีรายได้ตลอดทั้งปี
อือฮึ
ไม่เกิน 100,000 บาท
ครับ
ท่านเป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐเป็นพนักงานหน่วยงานรัฐ ท่านลงทะเบียนได้และมีสิทธิ์จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ หากว่าท่านผ่านเกณฑ์เพราะฉะนั้น
อืม
อย่าไปฟังคนอื่นมาก
ครับ
ไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะแน่ใจไม่แน่ใจอะไรยังไงเพราะว่าลงทะเบียนฟรีอยู่แล้วไม่เสียเงินอยู่แล้วไปลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาตรวจสอบเองว่าท่านได้หรือไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่ หรือนับง่ายๆอย่างถ้าเป็นอย่างที่คุณต้นบอกเนี่ยคนที่มีรายได้ประมาณ8,000เนี่ยอันเนี้ย ควรไปลงก่อนเลย
ถูกต้อง
เออ
นะใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ใช่ อืม
8,000 คูณ 12เนี่ยก็
คือ
90,000 กว่า
90,000กว่าอืม
อันเนี้ยท่านก็ผ่านเกณฑ์นะในเรื่องของรายได้
ใช่ ครับ
ท่านไปลงเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานของหน่วยงานรัฐ
อ่า ใช่
หากรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีท่านมีสิทธิ์ได้บัตรรุ่นใหม่
ใช่เพราะว่าลูกจ้างหรือพนักงานของรัฐอย่างที่คุณต้นว่าบางทีฐานเงินเดือน
ไม่ได้เยอะ
ก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
ก็ไม่ได้สูง
ครับ